สวัสดีครับผม สวัสดีครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผม วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับกับชุด kit ชุด kit นะครับผมกับเฮลิคอปเตอร์ สี่ห้าศูนย์ Pro FBL นะครับผมนะ FBL ลำนี้นะครับผมก็ จะมาเป็นชุด kit นะครับผม เป็นประเภท combo set นะฮะแต่ว่าผมเลือกสเปคเองนะครับผมเป็นสเปคที่ผมเลือกเองนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ speed servo มอเตอร์ speed servo gyro แล้วก็รวมไปถึงรีโมทแบตเตอรี่ที่ชาร์จนะฮะ เพื่อให้คุณพี่ลูกค้าเล่นได้แบบสบายใจนะฮะก็คือเล่นกันแบบยาวๆเลยไม่พังง่ายๆนะฮะไม่มีแบบไหม้กลางอากาศไม่มีช็อตไม่มีพังนะครับผมนะฮะรับประกันนะครับผมกับชุดนี้นะครับผมชุด kit นะฮะ นะครับผมกับลำนี้เลยนะครับผมนะ ก็จะมีตัวโครงนะครับตัวเฟรมนะฮะตัวนี้เป็น TAROT สี่ห้าศูนย์ Pro นะฮะ สี่ห้าศูนย์ Pro FBL เป็น Head สูงนะครับผมขับเคลื่อนได้ระบบเพลานะฮะตัวหลังนี้จะเป็นเพลานะฮะเป็นเพลาอันนี้จะ เห็นกล่องแค่นี้นะก็คือเขาจะมาเป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะฮะ แล้วเราก็ต้องมาประกอบขึ้นลำนะครับผมนะตัวนี้เป็น servo กันหางนะครับผมผมจะให้อย่างดีไปเลยนะครับ เฉพาะตัวนี้ก็ดูราคากันได้เลยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทตัวนี้เป็น servo กันหางนะครับผมอย่างดีเลยนะฮะเอาไว้สำหรับ พี่ลูกค้าเล่นประเภท สาม ดี หรือไม่ก็เล่นแนวสเกลนะฮะเขาจะต้องเล่นกันอย่างนี้เลย เนี่ยมอเตอร์ servo นะฮะเห็นอย่างนี้นะฮะทะลักออกมาเลยลูกใหญ่มากนะครับผมนะฮะทนนะฮะซื้อตัวเดียวก็เล่นจนลืมคนประกอบให้เลยนะครับผมนะฮะว่ากันอย่างนั้นเลยนะฮะ มอเตอร์นี้นะครับมอเตอร์ก็จะเป็นของ TAROT นะฮะเป็นแบรนด์เดียวกับตัวตัวตัวลำนะครับผม อ่าก็จะใช้ไฟสามเซลล์นะครับผมอ่าสิบ สิบสองโวลต์นะฮะสิบสอง สิบสองโวลต์แล้วกันอ่าง่ายๆเขาเรียกว่าสิบสองโวลต์นะฮะก็จะเล่นประเภทสามเซลล์สิบสองโวลต์นะครับผมมอเตอร์ตัวนี้นะรองรับ สาม ดี แล้วก็สเกลนะครับผมสเกล นะฮะเล่นได้เลยเต็มที่ไม่มีร้อนไม่มีไหม้นะฮะ ล็อกกันยาวๆไปเลยนะครับผม แล้วก็ speed นะผม speed control นะครับผมตัวนี้เป็น Hop Hobbywing Platinum วี สี่ หกสิบ แอมป์เหลือๆกันไปเลยนะครับผมกับ วี สี่ หกสิบ แอมป์นะฮะตัวนี้นะครับผมดูราคานะฮะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับผมเนี่ยราคานะครับผมผมจัดให้ลูกค้าได้แบบ เอาให้อิ่มไปเลยนะเอาแบบให้เล่นดีๆไปเลยเต็มที่เลยนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าโอ้โหเล่นแล้วมันจะร้อนมันจะพังมันจะไหม้กลางอากาศนะครับเล่นไปเลยครับผมนะไม่มีไหม้ไม่มีพังฮะอากาศร้อนก็เล่นได้เลยครับผมยืนตากแดดร้อนๆเที่ยงๆเล่นไปเลยฮะ ไม่ไหม้ไม่พังครับผม แต่คนเล่นนะเหงื่อแตกแน่นอนนะฮะ ตัวนี้ก็เป็น gyro เอช วัน นะครับผม gyro เอช วัน คืออะไร gyro ก็คือการ ทรงตัวรักษาระดับ เฮลิคอปเตอร์นะฮะ ให้ตรงนะฮะตัวนี้จุด ตัวนี้ก็คือ มีความสามารถนะมีความสามารถ สามารถลอยตัวนิ่งๆด้วยตัวเขาเองนะฮะ ใส่ไจโรตัวนี้เข้าไปนะฮอเขาจะลอยนิ่งๆอยู่กับที่ถ้าเราไม่โยก stick เดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาโยกให้สูงขึ้นหรือต่ำลงถ้าเราไม่กดอะไรเลยเขาก็จะลอยนิ่งๆอยู่กับที่นะฮะจนกว่าแบตจะหมดจนกว่าแบตเตอรี่จะหมดนะประมาณนั้นนะครับผมนะ แล้วก็มีระบบ บิน auto auto ก็คือจะบินเป็นเลขแปด หรือเลขศูนย์ สามร้อยหกสิบองศานะฮะ เลขศูนย์วงกลม บิน auto นะฮะแล้วก็มีสวิตช์คำสั่งให้ลงจอดอัตโนมัติก็คือไม่ว่าเราจะบินไปทางไหนก็ช่างถ้าเราสั่ง return เขาจะบินกลับลงมาจอดในจุดที่เขาขึ้น นะฮะ ขึ้นตรงไหนก็จะลงตรงนั้นนะครับ นะครับผมกับไจโรตัวนี้ใช้กับเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ตัวนี้เป็น สินค้ายอดฮิตมากนะครับผมรองรับฮอ ทุกรุ่นทุกไซส์นะฮะตัวนี้ เบื่อ สี่ห้าศูนย์ อยากจะเล่น ห้าร้อย ห้าห้าศูนย์ หกร้อย เจ็ดร้อย ก็ตัวนี้ย้ายไปใส่ได้นะครับผมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมแบตเตอรี่ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็น เอ่อเขาเรียกยี่ห้อเมกานะฮะเมกานะไม่ใช่อเมริกานะครับผมเมกานะฮะ <laughs> เมกาสามเซลล์สองพันสองนะครับตัวนี้สามสิบสี่นะครับผมสามสิบสี่ แรงมากแล้วก็ ถึกนะฮะ แอมเต็มนะครับผมแอมเต็มนะก้อนหนาบึกเลยเครื่องชาร์จก็จะให้เป็น อี สาม ไปนะครับผมก็มือใหม่ก็ใช้งานไม่ต้องแบบ กดอะไรให้มันยุ่งยากนะฮะก็เสียบเข้ากับ ตำแหน่งช่องนี้เลยนะมันจะมีรูสองเซลล์แล้วก็รูสามเซลล์นะฮะแค่นั้นเองพอเต็มปุ๊บก็จะกลายเป็นไฟเขียวตอนแบตยังไม่เต็มก็จะเป็นไฟแดงนะครับผมแค่นั้นเองไฟแดงก็จอดนะฮะอย่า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 วิ่งนะฮะเดี๋ยวตำรวจจับ <laughs> ล้อเล่นนะครับตัวนี้เป็น servo servo ยก pitch ยก pitch ผมจะให้ตัวนี้ไปนะเป็น อี แม็ก ศูนย์เก้า เอ็ม ดี เป็นเฟืองเฟืองเอ่อเฟืองเหล็กเฟืองโลหะนะฮะเฟืองโลหะ ตัวนี้ก็เหลือเฟือนะครับผมเท่าที่ผมทดสอบมานะในราคาที่ไม่สูงมากนะฮะเป็นราคาที่ มือใหม่หรือผู้ที่แบบงบน้อยๆก็สามารถเอื้อมถึงได้นะราคาไม่แพงรองรับ body scale เอ่อรองรับประเภทสเกลหรือ สาม ดี เบื้องต้นนะฮะก็ก็เหลือเฟือนะ นะผมตัวนี้นะสามร้อยยี่สิบบาท ต่อตัวนะรีโมทก็จะเป็น ไอ หก เอ็กซ์ นะครับผม ไอ หก เอ็กซ์ นะครับ ลำนี้ผมจะให้เป็น receive รุ่นสิบช่องนะครับผม receive รุ่นสิบช่องนะฮะกับรีโมท ไอ หก เอ็กซ์ นะครับผม เราจะให้ชมหน้าตารีโมทสักนิดนึงนะครับผมกับพี่ๆลูกค้ามือใหม่ ก็รีโมทของเขานะครับผมนะฮะที่เตรียมให้ที่จัดให้ก็จะเป็นหน้าตาเป็นอย่างนี้ รองรับ เฮลิคอปเตอร์ นะครับผมไซส์สี่ห้าศูนย์ ไซส์สี่ห้าศูนย์ สามหกศูนย์นะครับผม นะ ก็คอปเตอร์ครับผมก็จะให้เล่นอยู่สองไซส์นะ อ่า สี่ห้าศูนย์ สามหกศูนย์แล้วก็ไล่เล็กลงไปนะไม่ไม่ไม่ได้ไล่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะเล็กแค่นั้นนะก็จะให้เล่นแค่นั้นแล้วก็ รองรับพวกเครื่องบิน นะเครื่องบินปีกเครื่องบินโฟมทั้งหลายแหล่เนี่ยได้หมดเลยนะกับรีโมทตัวนี้นะ อยากจะเล่นคอปเตอร์อยากจะเล่นเครื่องบินก็ใช้รีโมทตัวเดียวตัวนี้เล่นได้นะ อยากจะเล่นโดรนโดรนซิ่งก็ใช้ตัวรีโมทตัวนี้เล่นได้นะครับผมครอบจักรวาลนะครับผมเป็นรีโมทกับมือใหม่นะฮะสัญญาณคลื่นมาตรฐานนะโอเคนะไม่หลุดไม่ขาดนะฮะเล่นดีนะครับผมนะสินค้ายอดฮิตเป็นเอ่อเป็นรีโมทเขาเรียกว่ารีโมทตลาดเลยก็ว่าได้นะที่ไหนก็มีขายนะฮะ receive นี่ผมจัดให้ไปเลยเป็นสิบช่องนะเพราะพี่ลูกค้าเขาใส่ เอช วัน นะครับผมผมก็จัดให้ไปเลยสิบช่องสิบ channel นะฮะนี่ โอ้โหจุใจเลยนะฮะเพราะว่า เอช วัน นี้เขาใช้ทั้งหมดแปด channel นะครับผมนะฮะแปด เก้า สิบอีกสอง channel ก็แล้วแต่คุณพี่ลูกค้าจะเอาไปทำอะไรนะฮะอยากจะทำแบบติดไฟเปิดปิดไฟหรือ อะไรต่างๆสวิตช์ต่างๆก็ไปเลือกใช้ได้นะครับผมเลือกใช้สวิตช์ฟังก์ชันข้างบนนี้นะฮะ นะครับผมก็หน้าตารีโมทเป็นอย่างนี้นะครับผม นะฮะ แต่ทีนี้ <coughs> มีอะไรบ้างก็เดี๋ยวผมให้ชมสักนิดนะผมเกี่ยวกับ ตัวลำเฮลิคอปเตอร์นะครับผมนะ ตัวลำเฮลิคอปเตอร์นะที่จะแกะให้ชมนะครับผมนะฮะ ตัวลำเขาเป็นยังไงนะกับมือใหม่นะครับผมนะมือใหม่ที่แบบ อ่าอยากทราบนะว่าเอ๊ะทำไม เฮลิคอปเตอร์ไม่ค่อยเข้าใจนะไม่ค่อยเข้าใจหลายๆอย่างเกี่ยวกับเฮลิคอปเตอร์มาตรฐานพวกสี่ห้าศูนย์อะไรประมาณเนี้ยชุด kit มันคืออะไรมันเป็นยังไงอะไรสงสัยนะ ชุดไฟมันคืออะไรนะชุดชุดไฟจริงๆแล้ว มือใหม่จะเข้าใจผิดนะชุดไฟก็จะเข้าใจว่าเป็นเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี หรืออะไรประมาณนี้จริงๆไหมฮะชุดไฟก็คือมอเตอร์ speed servo gyro ก็คืออุปกรณ์ที่จะทำให้คอปเตอร์บินขึ้นนะก็คือพวกเนี้ย เนี่ยเขาเรียกว่าชุดไฟนะภาษาภาษาคนเล่น เฮลิไอของเล่นนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ยเขาจะเรียกว่าชุดไฟนะ เนี่ยชุดไฟอ่าชุดไฟเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่าชุดเขาเขาจะถามเราว่าสมมุติว่าเราไปถามเขาเนี่ยเขาจะถามว่าอ่าพี่เคยเล่นคอปเตอร์แบบไหนมาบ้าง อ่าแล้วมีชุดไฟมาแล้วหรือยังอ่างงเลยครับมือใหม่งงเลยชุดไฟอะไรวะ <laughs> ชุดไฟก็คือพวกเนี้ยนะฮะนะฮะสำหรับมือใหม่นะมือใหม่หลายๆท่านนะที่ไม่ค่อยเข้าใจนะครับผม ก็เนี่ยแหละครับอันเนี้ยเขาเรียกว่าชุดไฟนะชุดไฟ นะครับผมชุดไฟนะนี่ชุดไฟประมาณนี้นะครับผมเขาเรียกว่าชุดไฟนะจะได้เข้าใจตรงกันนะ ก็ผมก็พยายามสื่อ ให้กับมือใหม่หลายๆท่านได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะว่าคำว่าชุดไฟมันคืออะไรนะ <laughs> ประมาณนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสักครู่ฮะเดี๋ยวแกะซองกันฮะ โอเคแกะมาแล้วนะครับผมนะชุดคิด ชุดคิดชุดคิดก็คือลำเปล่านะครับผมชุดคิดคิดมากด้วยแหละครับผมตอนเนี้ย อันนี้ก็คือ เมนวลหรือคู่มือวิธีการประกอบ ลำนี้ขึ้นมานะครับผมก็ มือใหม่ก็ศึกษาตามนี้เลยนะครับมันประกอบยังไงโอ้โหมีภาพบรรยายให้แบบสะใจมากนะครับผมเบอเริ่มเทิมเลยนะฮะตัวหนังสือเอ่อตัวตัวภาพนะฮะ ผู้ที่สายตาไม่ค่อยดีก็สามารถที่จะมองเห็นได้ชัดเจนนะฮะว่าชิ้นไหนเป็นอะไรยังไงนะครับผมนะฮะเอาง่ายๆในรูปตัวนี้นะครับผม ใหญ่กว่าของจริงอีกนะ <laughs> ของจริงยังใหญ่ไม่เท่านี้นะครับผม กับ คู่มือนะฮะคู่มือที่เขาให้มานะเมนวลนะก็ ก็ เนี่ยครับผมก็จะมีวิธีขั้นตอน อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมนะฮะรหัสพาส นะครับ นี่คู่มือของเขานะฮะ ก็จะมีทารอตเนี่ยแหละครับที่ที่ให้มานะที่ให้คู่มือ นี่ครับ ประกอบเป็นลำแล้วอะไรยังไงนะฮะนี่มันมันใส่ยังไง นะครับผมการติดตั้งการประกอบเฮลิคอปเตอร์นะครับผมกับมือใหม่ทุกท่านนะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับผมจะต้องมีจะต้องมีที่ขาดไม่ได้เลยก็คือน้ำยากันคายนะน้ำยากันคายมันจะเป็นหลอดแดงๆนะหาซื้อได้ตามร้าน วัสวัสดุก่อสร้างหรือร้านขายอะไหล่รถยนต์นะ ก็ ต้องบอกเลยนะต้องใส่แบบบางๆใส่แบบ แค่แต้มๆอ่ะแต้มนิดๆนะอย่าไปแต้มเยอะนะเพราะว่าของรถยนต์รู้สึกว่าเบอร์มันจะ ความหนืดความอะไรเนี่ยมันมันมันจะเหนียวมากเดี๋ยวจะถึงเวลาเราจะซ่อม service มันจะไขไม่ออกนะฮะ ใส่น้อยๆฮะแต่ถ้าอยากได้ ถ้าอยากได้ที่แบบ อ่าหยอดแล้วไขออกง่ายๆให้แนะนำแนะนำให้ซื้อตามร้าน พวก อาร์ ซี ของเล่นบังคับวิทยุนะเพราะว่ามันความหนืดความอะไรมันจะจางกว่ามันจะน้อยกว่านะฮะ ถึงเราจะจะเราแต้มแต้มไปเนี่ย เยอะหน่อยแล้วเราก็ไขไขไขเข้าไปเนี่ยถึงเวลาเราจะซ่อม service มันก็ยังไขออกได้นะฮะแต่ถ้าเป็นของรถยนต์เลยก็จะ ไขแทบไม่ได้เลยฮะโหแบบน็อตเน็ตพังกระจุยกระจายหมดเลยก็จะต้องแต้มทีละนิดๆเอานะฮะถ้าถ้าจะซื้อตาม ร้านวัสดุก่อสร้างหรือ ร้านอะไหล่รถยนต์นะฮะซื้อที่นะครับผมนะพวกนั้นก็จะแต้มนิดๆแต้มน้อยๆน้อยมากเลยเอาแบบเหมือนแบบเหมือนแบบหวงอะ เหมือนแบบขี้เหนียวอะเออเรียกว่าขี้เหนียวเลยก็ว่าได้นะแต้มน้อยๆอย่างนั้นเลยนะกับมือใหม่ที่กำลังฝึกประกอบ นะฮะ ฝึกประกอบนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาเขียนว่า frame set นะนี่นี่นี่ frame set set อะไร set set ผมก็ไม่รู้ นี่เป็นยังไงครับ กับมือใหม่ทุกท่านเห็นแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ โอ้โห ทำให้เราคิดหนักแน่ๆนะครับผมนี่ครับเขาจะมาเป็นชิ้นแบบนี้นะมันมันไม่ได้มาเป็นลำนะไม่เหมือน อ่าตามงานประมูลอะไรที่พี่ๆไปเห็นกันนะฮะมัน แตกต่างกันอย่างมากนะฮะ อันนั้นก็คือมันเป็นของเล่นประเภทที่แบบมือใหม่ก้าวแรกเลยที่อยากจะลองเล่นนะฮะลำละพันกว่าบาทสองพันนี่แถวประมูลขายนะอันนั้นก็มันก็เอาจริงๆบินได้มันบินได้นะแต่พี่ต้องเล่นตอนไม่มีลมนะไอ้พวก ไอ้สาม channel อะไรพวกนั้นนะฮะสามจุดห้า channel อะไรพวกนั้นนะไอ้สองใบพัดสองชั้นนะนะฮะเล่นได้นะเอาจริงเล่นได้แต่แต่แต่ต้องเล่นตอนไม่มีลมนะเขาขายราคาพันกว่าบาทอย่างนั้นมันก็ราคามันก็ก็ถูกต้องแล้วนะก็ ก็มาตรฐานของเขานะผม นะ พวกนี้ราคา พวกนี้มันเป็น เฮลิคอปเตอร์มาตรฐานราคามันก็จะโดดต้องบอกว่าโดดสูงมากๆนะสูงจนมือใหม่คนที่แบบเริ่มเข้ามาศึกษามาเล่นนะครั้งแรกตกใจเลยนะบอกโอ้โห ทำไมราคาสูงจังนะแต่ถ้าเราได้ศึกษาได้ทำความเข้าใจดีๆแล้วเราจะรู้ว่าโอ้ ความแตกต่างมันเป็นอย่างนี้นี่เองฮะไม่ว่าจะเป็นวัสดุเนื้องานนะครับผมชุด rotor head เป็นอลูมิเนียม frame เป็นคาร์บอนนี่ฮะคาร์บอนเนี่ยนี่เป็นคาร์บอนนะครับนี่นะไม่ใช่งานสติกเกอร์นะนี่คาร์บอนเลยนะ ไม่ใช่แผ่น จี สิบ หรืออะไรนะเป็นคาร์บอนนะครับผมนี่คาร์บอน แข็งตกเป็นร้อยทีก็ไม่หักนะฮะผม นอกจากเอาวางกับพื้นเอาค้อนทุบหักแน่นอน <laughs> ล้อเล่นครับผม อันนี้ canopy นะเดี๋ยวผมจะให้ดู canopy นะเขาเรียกว่า canopy นะภาษาของเล่นนะภาษาช่างนะภาษาของเล่นไม่ใช่ภาษาช่าง ภาษาของเล่น อาร์ ซี นะเขาเรียกว่า canopy นี่คือ canopy นะผมโอ้โห มันแบบ มันสวยมากตัวนี้เป็นไฟเบอร์นะไฟเบอร์ ชิ้นอ่าเป็นไฟเบอร์เบาแล้วมันยืดหยุ่น ประมาณนั้นก็ทนอยู่นะ เอ้ยไม่เกี่ยวถอยไป นะผม ประมาณนี้นะผม อ่าไหนๆก็ได้ดูแล้วเดี๋ยวจะให้ดูยาวๆเลยก็ได้ ตัวนี้ก็คือนะชิ้นส่วนเขาและอะไรเนี่ยงงไปหมดเลยอันนี้ก็จะเป็นประกับประกับหน้านะประกับ ประกับหางนะครับประกับหางด้านหน้านะครับผมเป็นระบบเฟืองฮะดอกจอกเห็นไหม อ่า นะครับผมมัน ราคามันสูงแต่ก็ด้วยคุณภาพของเขานะเพราะพวกนี้มันบินสู้ลมได้จริงนะฮะ การอัตราการตอบสนองการ control แบบโอ้โหแบบมันสุดยอดมากนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก แป้นมอเตอร์นะครับผมแล้วก็เป็น แถวแถวชุด ที่ swash plate ชุด head นะฮะ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับผมพวก center อะไรพวกเนี้ยฮะ พอเราจะใส่แกนชุดใบพัดลงฮะไอตัวนี้จะเป็นฐานรับอะประมาณนั้นอะเอาง่ายๆอันนี้อะไรเนี่ยวุ่นวายอีกแล้วเนี่ยเอ้ยเอามานะฮะผม อ่าตอนนี้มาดูอะไรบ้าง บูมหรือเรียกกันว่าหางนะบูมภาษา อาร์ ซี โดยตรงแท้ๆเลยเขาเรียกว่าบูมนะบูมก็คือท่อเนี่ยกลมๆเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นเพลาไหมฮะอ่าปลายๆเนี่ยเขาเรียกเพลากลางนะ เพลากลางทะลุมานี่เลย เนี่ยครับเพลาเพลาหมุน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 เพื่อไปขับใบหางแค่นั้นเองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นค้ำบูมเขาเรียกค้ำบูมเนี่ยอันนี้ฟินฟินฟินตั้งนี่จิกพื้นไว้เพื่อไม่ให้ใบพัดหางถูอ่าฟันพื้นนะฮะ นี่ฟินนอนนี่ฟินนอนนะครับผมนะ มือใหม่ก็ศึกษาไว้ดูไว้นะครับผม ก็อธิบายได้ไม่ค่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่นะแต่ก็ พอจะเข้าใจนะ นี่ blade blade หรือภาษาบ้านๆเลยก็คือใบพัดนะฮะใบพัดตัวนี้เป็น คาร์บอน คาร์บอนไฟเบอร์คาร์บอนนะคาร์บอนเนี่ยเนี่ยมันเป็นคาร์บอนนะ blade คาร์บอนอ่าเขาเรียก blade คาร์บอนนะครับผมคาร์บอนไม่ใช่ blade ไฟเบอร์นะอันนี้ blade คาร์บอน เนี่ยฮะ blade เขาก็จะเป็นลักษณะเงี้ยฮะก็จะมีความโค้งความมนอะไรประมาณนี้นะ ตัดอากาศได้ดีนะครับผมก็ blade คู่นี้ราคาก็ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะถ้าซื้อแยกนะ ฟันพื้นทีเดียวก็กระจุยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะใบพัดไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ช่างนะฮะฟันพื้นกระจายหมดนะครับผม แตกหมดถ้าได้ฟันพื้นเพราะรอบตอนที่เอ่อ ตอนที่เราเล่นตอนที่มันหมุนเนี่ยโอ้โหรอบมันจัดมากนะ ก็ก็จัดจัดในระดับหนึ่งนะก็ไม่ถือว่าจัดมากนะ แต่ฟันพื้นกระจุยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ก็อย่าให้ฟันฟันพื้นนะผมแค่นั้นเอง ไม่ว่าของอะไรก็ช่างนะที่มันมีความเร็วสูงอะถ้ามันได้มีแรงมันถ้ามันได้ปะทะมันก็เสียหายทั้งนั้นอะนะครับผมมันไม่มีอะไรทนทานแข็งแรงได้แล้วครับ ของที่มันอยู่บนฟ้ามันร่วงลงมายังไงมันก็เสียหายนะแต่มันจะเสียหายมากน้อยแค่ไหนก็ แล้วแต่ อ่าสภาพนะฮะแล้วแต่สภาพ ถ้าจะให้มันตกแล้วไม่พังเลยก็ยากนะครับผม <laughs> ยากยากไม่มีไม่มีทางฮะตกแล้วไม่พัง มีแต่ว่าพังแต่มันพังมากพังน้อย นะฮะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์นะครับผมตัวนี้ที่ใส่ใบพัดนะครับผมแล้วก็นี่นะครับที่ผมพูดถึงนะครับผมตัวนี้เป็นน้ำยากันคายเขาให้มานะฮะ นี่ของเขานี่จะจะดูดูจากเนื้อสีก็ได้นะครับมันจะบางๆนะสีจะบางๆกว่า ฮะอันนี้จะแต้มได้แบบเผื่อบางทีเผลอเลอแต้มเยอะนะฮะอย่างน้อยก็ยังไขออกได้อีกหลอดหนึ่งก็เป็นจาระบีนะนี่ก็เป็นเฟืองเฟืองใส่พีเนียนเฟืองมอเตอร์ ที่ใส่ใบอ่าแล้วก็เป็น ตีนตุ๊กแกนะแถมให้มาหน่อยนึงนะ แล้วก็สายลงสายรัด อะไรก็ว่าไปนะ นี่ทีเนี้ย เรามาดูหางนี่ ไอ้ที่เห็นเนี่ยก็คือหางเฮลิคอปเตอร์นะ ดูชิ้นงานนะผมเป็นอลูมิเนียมนะไม่ใช่พลาสติกนะฮะอลูมิเนียม เฟืองนี่เป็นพลาสติกนะ standard ก็พลาสติกหมดแล้วไม่ว่าจะแบบไหนก็ช่างนะเป็นพลาสติกหมดเป็นเหล็กเป็นอะไรไม่ได้ฮะ ต้องเป็นพลาสติกเท่านั้นนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ ราคามันถึงสูงนะฮะพวกนี้นะสูงแต่มันจบเนี่ยแล้วมันใช้กลไกเหมือนของจริงเลยนะฮะ เห็นไหมมีการหมุนมีการขยับเนี่ยนะฮะเพื่อเปลี่ยนทิศทางของใบพัดนะฮะ เปลี่ยนทิศทางของใบพัดนะครับผมเวลาเขาคอปเตอร์เขาจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะหันหันซ้ายหันขวาเนี่ยเนี่ยนะ หลักการเดียวกันกับของจริงนะครับผม นะ ตัวนี้ก็เป็นเฟืองนะเฟือง เฟือง main shaft เฟือง main gear นะเฟืองเฟืองตัวหลักที่ไปปั่นปั่นชุด head ชุด head คืออะไรชุด head ก็คือชุดใบชุดชุดชุดใบพัดบนนะชุดใบพัดหน้านะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ชมอีกทีนะในถ้วย swash plate ตัวนี้ก็คือคำสั่ง เอียงซ้ายเอียงขวาหน้าหลังให้คอปเตอร์ไปทางไหนก็อยู่ที่ตัวเนี้ยไอ้นี่เอียงไปไหนคอปเตอร์ไปนั่นนะ ไอ้ตัวนี้นะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นแกน main shaft นะผมแกน main shaft FBL นะครับผมโอเคนะครับผมกับชุด kit ก็มีเพียงเท่านี้นะฮะ ทีนี้ก็เหลือแค่ประกอบนะครับผมนะ เดี๋ยวจะจัดการให้คุณพี่ลูกค้านะครับผม รับประกันบินดีได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมลกหมดแล้วใช่ไหมแกะให้ชมแป๊บเดียวเอง นะ <laughs> อยากจะติดต่อสอบถามก็ทาง Facebook นะครับผมสมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องอยากจะติดต่อทางไลน์ก็โทร ใช้เบอร์โทรผมนะครับทางไลน์นะ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง บินดีเล่นง่ายได้มาตรฐานทุกลำนะครับผมแกะมาให้ชมเละหมดเลย <laughs> สวัสดีครับ